สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา ถ่ายคลิปนะคะ พอดีว่าพายุเข้านะคะ พายุเข้าฝนตกหนักมากเลยค่ะที่บ้าน ดูค่ะ คือเสื้อผ้าหรือว่าอะไรบ้านเป บ้านเปหมดเลยนะคะ โอ้เขาว่าเนี่ยก็โล
ไว้ก็
เปหมดเลยนะคะไม่รู้ว่าเป็นยังไง หนาวมากเลยค่ะ คือ ไม่เคยเห็นมันตกแรงขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะทุกคน โอ้โห คือว่าตกแรงสุดๆเปทั้งหมดเปทั้งหมดนะคะ เปทั้งหมู่บ้านเปทั้งบ้านนะคะรู้ค่ะ ดูค่ะ บ้านเปทั้งหลังเลย หนาวมาก นี่นะคะเปหมดเลยค่ะ มืดมาก โอ้โห <laughs> โอ้โห ค่ะ ยกถุงข้าวสารอะไรเอาไว้แบบนี้นะคะเอาไว้หมดเลยคือว่า ปิดประตูไว้คือไม่เห็นอะไรนะคะทุกคนดูค่ะ คือว่าตั้งแต่หลายปีมาก่อนแล้วนะคะที่ฝนไม่ตกหนักพายุไม่เข้าแรงขนาดนี้นะคะ โอ้โห ไม่เคยเจอมานานมากนะคะหลายปีแล้วแต่วันนี้เจออีกที ดู มันไปได้ละ บ้านเปไปข้างหลังเลย คนอื่น เขาบ้านใหม่เนาะแต่บ้านของน้องฟองนี่บ้านโบราณนะคะ แล้วก็มันถีบเข้าข้างบนนะคะ ข้างบนมานะคะมันก็เลยเปหมดตรงนี้ บ้านคนอื่นเขาน่าจะไม่ บ้านดีก็น่าจะไม่เข้าเข้าเข้ากับบ้านน้องฟองเนาะ เป็นยังไง <laughs> นี่ ปลั๊กไฟอะไรประมาณนี้ก็เปทั้งบ้านเลย นี่นะคะ โอ้ใส่ไฟก็เปหมด ที่โคนะคะห้องโคก็คือ เปฝนหมดเลยนะคะทุกคน อือหือ มันจะเข้าข้างบนมานะคะดูค่ะ ไม่เคยเจอมาก่อน มันจะตกหนักขนาดนี้เลยค่ะคว่ำหมดเลย ลมแรงมากนะคะ ถ้าพ่อไม่กลับมานี่คงแย่เลยค่ะ ว่า เออ ความหมดเลยนะคะ วันนี้เพิ่งไปเกี่ยวเข้ามาหยกๆนะคะ แต่ว่าฝนตกลมแรงมาก พายุเข้าแบบไม่มีริ้วรอย โอ้โห บ้านก็เก่าอะเนาะ เข้าทางหลังคามา เออ โอ้ เป็ดอะ
โอ้ใช่เลยทำไมวะ
ฮะ
ใช่นะ
ไปพาไปคำซอกไปไปตรงไหนนึงแต่ชื่อซอกไปไปอ่ะ
เออซอกมาแซ่บเรื่องตีมันเนี่ยอ๋อเลยยังดีอยู่วะไปยังไม่ก่อนไหนมดไม่ได้
อ๋อ กิโลสอบเนี่ยเต้ถึงหมดเลย
มันคันนะ
เออ
คันมันนี่มาเข้าคันตีเนอ เนอ
นี่นะคะ
เออ
ทั้งบ้านเลย ไม่รู้ว่าตก
อ่าแล้วไฟมันเต็มมือเงี้ยเลยนะอย่านะที่เดียว
ดูนะคะ เมื่อกี้เข้ามาทางนี้เปหมดทั้งบ้านเลยนะคะทุกคน โอ้โห คือว่ามืดมาก ต้องเก็บสายไฟไวไฟอะไรไว้หมดนะคะ พายุเข้าหนักมากเลย โอ้ <laughs> ไม่สาวแล้วสิมดหรอ โอ้โห ตกแบบ ละเออหลายหลายปีแล้วนะที่มันมันไม่ตกแรงขนาดนี้ไปดูข้างล่าง เออข้างเอาข้างเอาแบบนี้ ตกหนักมากนะคะถึงตอนนี้ยังไม่หยุดเลยค่ะ มาเลยค่ะ ฟ้าก็ร้องนะคะ คลิปนี้ก็จะฝากลานไปแค่นี้นะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้น้องฟองทิพย์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคลิปนี้ก็ฝากลาไปแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ